เขาคุยกันน่ารักนะทุกคนมี เอฟ ซี ถามเรื่องงานทางพี่ป๊อปไม่ได้มีงานน้องปายก็ไม่มีงานเมื่อวานนี้น้องนุกก็ไม่มีงานแต่น้องนุกมีคุยงานตอนเช้าแต่น้องปายไม่มีเนาะอืมน้องนุกเขาก็ไปนวดไปอะไรไงเมื่อวานนี้เอ็นดูเขาติดนวดมาจากใครอ่ะทุกคนปกติธนดลไม่นวดนะจ๊ะเมื่อวานนี้ไปนวดค่ะชวนผู้จัดการไปนวดชวนผจกไปนวดผจกก็ไม่เคยนวดติดนวดมาจากใครเนาะเอ็นดูบอกเขานวดเจ็บไม่อยากนวดอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนจำได้ไหมตอนนี้เมื่อวานนี้เธอไปทำธุระเสร็จแล้วเธอก็ไปนวดค่ะเอ็นดูอ่ะนึกถึงเอ่อทุกคนพูดก็พูดไปหลังจากจบทีแมนดาวนะพี่ เอฟ ซี ที่ไปหน้างานเขาก็มาเล่ามาพูดอะไรแบบเนี้ยเขาบอกอืมไม่มีความ feel เพื่อนจ้าไปไปโอดิโอออนมากแล้วไม่ยอมให้แบบว่าธนดลไปคุยกับใครอะไรกับใครเลยคือไปไปโอดิโอมีความงองแงแบบว่าอยากให้เขาคุยกับตัวเองคนเดียวอยากให้เขาเออถึงว่าเมื่อวันคืนนั้นธนดลไม่มีความเมาเลยธนดลไม่นี่เลยธนดลจะยืนอยู่ข้างๆประกบข้างอยู่ตลอดเพราะต้องดูแลเพื่อนดูแลเพื่อนจ้าเพราะว่าเพื่อนนี่แบบว่าความสุขอะเนาะนานๆจะได้ดูคอนเสิร์ตพี่กฤษอะอืมเต็มรูปแบบอะคือก็อยู่จนจบคอนเสิร์ตอะเอาสิก็อยู่จนจบคอนเสิร์ตอะไม่ทิ้งอะแล้วยังกลับไปต่อกันอีกอะอืมน่ารักขนาดไหนล่ะถึงว่าดูแลดีเกินประกบข้างไม่ไปไหนเลยต้องดูแลเพื่อนไงดื่มยังไม่ดื่มเลยธนดลน่ะดูสิไม่มีอาการอะไรเลยนะธนดลน่ะดูไปปลายจ้ะอืมน่ารักอ่ะ
สิบสิบห้าครับ
สิบห้า
สิบห้าพวกพี่เล่นก่อนไงก่อนจะลงไปภูเก็ตไง
อืมแล้วก็ไปไงต่อ
ภูเก็ตสองวันไง
อืมสุราษฎร์แล้วก็ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ตแล้วก็เที่ยววันหนึ่ง
อืม
โดยประมาณนะ
เที่ยวแบบเที่ยวทะเลทะเลเหรอ
ฝรั่ง
โอ้แบบฝรั่งฝรั่งใช่ไหม
รัสเซียรัสเซียเออแล้วเพื่อนเพื่อนฝรั่งไปไหนหมดวะที่ที่ที่เจอตอนตอนนั้นน่ะ
อยู่นะเห็นเขาทักมาในกลุ่มอยู่
ว่า
my friend
โรงเหล้าโรงเหล้าชื่ออะไรโรงเหล้าภูเก็ตเออโรงเหล้านั้นไงครับโรงเหล้าเขาเรียกอะไรล่ะอยู่สุราษฎร์นะครับ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีแสงจันทร์หรืออะไรนี่แหละครับที่ไหนที่หนึ่งนี่แหละแต่ว่ามีครับสิบห้า
โรงเราสุราษฎร์เห็นไหมเขาพิมพ์มาชมจันทร์
น่าจะ
แสงจันทร์โรงเล่ามหาชนป๊าดมาสุอันเลย
เดี๋ยว ยายเวเมื่อคืนยายเวเต้นหนักมากนะครับ
อยู่เฮเต้นหนักเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับทุกคนนะครับ เตรียมไว้อยู่
เออเออเออ ใครเมาสุดพี่ป๊อปเมาสุดครับ
โอ้ ไปเมื่อคืนหมดไป หนึ่งกลุ่ม หมดหนึ่งกลุ่มนั่นน่ะ
ขอกินเบียร์ของขออยู่ซื่อๆไหม เอาเราไม่กันกิน ขี้ได้ครับ
แบบระบบ autopilot นะครับไปปันหลับแบบ autopilot ครับ
<laughs> หลับอยู่ท่ามกลางเดิน สาวเอวลอย
ที่เราโซ่ขีโผ
โอ้ย พอดูคลิป
ไปไหนไม่หนีวันนี้น่ะ
หื
ไปไหนไม่หนี
ไม่เลยนอนต่อปวดหัวตั้งแต่เช้า
ออกมากี่โมงอ่ะ
ออกมาเที่ยงแล้วไปส่งไอออฟไปสนามบิน
เอ้ยโจทวัชชัยโทรมาอยู่ จะมาหาก็เลยบินกลับพร้อมออฟเลยมั้ง
กินกลับแล้ว
อืม
ไม่เมาไม่เมาไม่เมาไม่มีใครเมาจ้า
เบียร์กับเหล้าตีกัน ไหมก็น่าจะประมาณนึงครับ
เออ
ถึงขั้นทำไปปลายหลับได้ก็น่าจะประมาณนึงครับ
ไม่ตั้งแต่กินเหล้ากินเบียร์มาน้อยมากนะที่ไปไปจะน็อก แต่นี่แบบไม่ไหวไม่ไหว บอกออกถามว่าเป็นอย่างไรไปนิพพานก่อนหมูน้องข่อย โธ่ พบนิพพาน
ผมก็กลับนะกินเสร็จกลับมาถึงเช้าพอดีครับ
พอสอบเดี๋ยวหกโมงบ่
แม่นหกโมงเลยเหรอ
มาตรฐาน ไปพอๆกันได้
โอเคโอเคเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับ
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
ก็จะลงไลฟ์เหมือนกันนี่
แต่เจอกันนานๆทีเจอกันก็ได้ถ้ากินเมาขนาดนี้
โอ้นานๆเลยนะฮะ